สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆชั้นอนุบาล 2 ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับครูบางนะคะ ในกิจกรรมเสริมทักษะภาษาไทยนะคะ ก่อนอื่นวันนี้ครูบางจะชวนเด็กๆไปทบทวนการอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านออกเสียงกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่จะพาไปรู้จักกับพยัญชนะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่ามีพยัญชนะใดบ้าง ถ้าอย่างนั้นเรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะกอไก่ ออกเสียงว่า กอ ขอไข่ ออกเสียงว่า ขอ ขอขวด ออกเสียงว่า ขอ คอควาย ออกเสียงว่า คอ คอคน ออกเสียงว่า คอ คอระฆัง ออกเสียงว่า คอ งองู ออกเสียงว่า งอ จอจาน ออกเสียงว่า จอ ชอชิง ออกเสียงว่า ฉอ ชอช้าง ออกเสียงว่า ชอ สอโซ่ ออกเสียงว่า ซอ ชอเชอ ออกเสียงว่า ชอ ยอหญิง ออกเสียงว่า ยอ ดอชฎา ออกเสียงว่า ดอ ตอประตัก ออกเสียงว่า ตอ ทอฐาน ออกเสียงว่า ถอ ทอมณโฑ ออกเสียงว่า ทอ ถอผู้เฒ่า ออกเสียงว่า ทอ นอเณร ออกเสียงว่า นอ ดอเด็ก ออกเสียงว่า ดอ ตอเต่า ออกเสียงว่า ตอ ถอถุง ออกเสียงว่า ถอ ทอทหาร ออกเสียงว่า ทอ ทอธง ออกเสียงว่า ทอ นอหนู ออกเสียงว่า นอ บอใบไม้ ออกเสียงว่า บอ ปอปลา ออกเสียงว่า ปอ ผอผึ้ง ออกเสียงว่า ผอ ฝอฝา ออกเสียงว่า ฝอ พอพาน ออกเสียงว่า พอ ฟอฟัน ออกเสียงว่า ปอ พอสำเภา ออกเสียงว่า พอ มอม้า ออกเสียงว่า มอ ยอยักษ์ ออกเสียงว่า ยอ รอเรือ ออกเสียงว่า รอ ลอลิง ออกเสียงว่า ลอ วอแหวน ออกเสียงว่า วอ สอศาลา ออกเสียงว่า สอ อฤๅษี ออกเสียงว่า สอ สอเสือ ออกเสียงว่า สอ หอหีบ ออกเสียงว่า หอ ลอจุฬา ออกเสียงว่า ลอ ออ่าง ออกเสียงว่า อ อนกฮูก ออกเสียงว่า ฮอ
เด็กๆคะเด็กๆรู้จักเสียงของพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวครูบางจะชวนเด็กๆนะคะ ไปรู้จักกับสระอาค่ะ โดยการร้องเพลงกับพี่เอมนะคะ พี่เอมจะชวนเด็กๆไปร้องเพลงสระอานะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปร้องเพลงกับพี่เอมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆที่น่ารักได้เวลามาสนุกกับพี่เอมและ
เสียงดนตรี
เสียงดนตรี วันนี้พี่เอมมีสระ มาให้รู้จัก
สระอะไรนะ
น้องๆที่น่ารัก มาเพิ่มความคึกคักให้สระ ที่น่ารู้จัก สระ อา
สระอา
กออากา
กออากา
คออาคา
ขออาขา
คออาคา
คออาคา
สระอา กออากา คออาคา
สระอาแอบอยู่ค่ะเด็กๆค่ะ อยู่ไหนนะ ใครมองเห็นบ้างคะสระอา
สระอา
สระอาค่ะสระอาออกเสียงอานะคะง่ายมากเลยสระอาออกเสียงอาสระอาจะอยู่ต่อข้างหลังพยัญชนะไทยนะคะเดี๋ยวครูบางจะชวนเด็กๆไปสะกดพยัญชนะกับสระอา ไปดูกันเลยนะคะว่าเขาสะกดเป็นยังไงเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันค่ะ รูปแรกเป็นรูปไก่ก็ต้องเป็นกอไก่บวกกับ สระอารวมกันเป็น อะไรคะใครรู้ กอ อากาถูกต้องค่ะเก่งมากเลย ตัวต่อไปค่ะรูป งูรูปงูก็ต้องเป็นงองูงองูบวกกับสระอารวมกันเป็น ถูกต้องค่ะงออางา มาดูคำต่อไปค่ะ รูปเต่านะคะเจ้าเต่าบวกกับสระอารวมกันเป็นอะไรเอ่ยใครตอบครูบางได้ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอ อาตาเก่งมากเลยค่ะ คำต่อไปนะคะเป็นตัวอะไรเอ่ย รูปไข่ก็ต้องเป็นขอไข่ บวกกับสระอารวมกันเป็น ขอ อาขา ตัวต่อไป รูปช้างรูปช้างก็ต้องเป็นชอช้างบวกกับสระอารวมกันเป็น อะไรคะชออาชาเก่งมากเลยค่ะ ดูคำสุดท้ายนะคะ รูปแหวน วอแหวนใช่ไหมคะบวกกับสระอารวมกันเป็นอะไรเอ่ยวออาวาเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆอ่านได้แล้วนะคะครูบางจะชวนเด็กๆไปทบทวนโดยการทำใบงานสระอานะคะเด็กๆเปิดใบงานของเด็กๆได้เลย ใบงานสระอา เราจะ จับคู่ภาพผสมสระกับคำให้ถูกต้องนะคะ อย่างข้อแรกนี้รูปอะไรเอ่ยรูปไก่บวกกับสระอาก็ต้องเป็นกออากาเด็กๆก็โยงเส้นได้เลยนะคะกออากา ข้อ2รูปม้า ก็ต้องเป็นอะไรคะมอม้าถูกต้องค่ะมอม้าบวกกับสระอาก็ต้องเป็นมออามาโยงเส้นไปได้เลย ข้อที่3รูปเสือบวกกับสระอารวมกันเป็นอะไรเอ่ยง่ายมากสออาสาเก่งมากค่ะใครตอบครูบางได้เมื่อกี้เสียงแว่วๆนะคะสออาสา ข้อต่อไปข้อ4รูปเจ้าเต่านะคะเจ้าเต่าต่อเต่าบวกกับสระอารวมกันเป็น ตออาตาถูกต้องค่ะโยงเส้นไปได้เลย ข้อสุดท้ายข้อที่5นะคะรูปปลารูปปลาก็ต้องเป็นปอปลาบวกกับสระอา รวมกันเป็นปออาปา เก่งมากเลยค่ะโยงเส้นได้เลย เด็กๆคะ เด็กๆทำใบงานให้ถูกต้องนะคะแล้วก็กลับมาพบกับครูบังได้ใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้ครูบังฝากไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ